โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของผมนะครับ วันนี้นะฮะจะมาบอกนะครับวิธีที่จะโพสต์ยังไงให้ขายดีนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการยิง ad นะครับ แล้วก็เฟซส่วนตัวเนี่ยนะครับก็โพสต์ขนานคู่ขนานกันไปนะครับ ซึ่งเฟซส่วนตัวเนี่ยนะครับก็สามารถดึงดูดทั้งตัวของลูกค้าแล้วก็ตัวแทนได้ เพราะว่าตัวเฟซส่วนตัวเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับที่เราจะพูดกันเนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับเฟซส่วนตัวมากกว่า เพราะว่า ตัว Fanpage เนี่ยนะครับลักษณะมันจะวิธีในการแบบ engage นะครับระหว่างเรากับคนติดตามเนี่ยมันจะไม่เหมือนเรากับเพื่อนนะฮะเรามาดูกันนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องอัลกอริทึมของเราจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะพยายามส่ง สิ่งที่คุณสนใจไปหาถูกไหมนะครับ ยิ่งคนแบบแสดงทีท่าว่าสนใจอะไร มันก็จะส่งไปหานะครับ ซึ่งไอทีท่าในการแสดงความสนใจของเราอะนะครับก็จะมีทั้งกดไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ engagement ทุกอย่างรวมหมด รวมถึงการอ่านด้วยนะครับ สมมติคุณเห็นโพสต์ของเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับ สมมติเขาอวดรวยแล้วแบบจริงๆว่าวะรวยจริงป่าวะนะฮะเราไปดูไปส่อง เราไม่กดไลค์เราไม่กดแชร์เราไม่คอมเมนต์เลยนะครับ แต่อนาคตมันก็จะส่งโพสต์เนี้ยนะครับให้คุณอีกทีหนึ่งนะฮะแปลว่าอะไรฮะ แปลว่า ในช่วงหนึ่งนะครับ7วัน10วัน มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เห็นโพสต์คุณบ่อยที่สุด นะครับ ถ้าเราจะยิงโฆษณานะครับ การยิงโฆษณาคือส่งคอนเทนต์จุดหนึ่งนะครับ ไปยังใครก็ได้ แต่ส่งไปนอกประเทศก็ได้เป็นลาวไปได้หมดนะครับ แต่ว่าเฟซส่วนตัวไม่ได้ มันจะเกิดนะครับ การมองเห็นจากเพื่อนสู่เพื่อนเท่านั้นถูกไหมฮะนะครับ เพื่อนของเพื่อนเรานะครับ มีสิทธิ์จะเห็นนะครับโพสต์ของเราได้เมื่อ เพื่อนของเราคนนี้นะครับไปคอมเมนต์มันก็จะอาจจะเด้งไปนะฮะดังนั้นถ้าเราเวลาเราขายของนะครับในเฟซส่วนตัวนะฮะหรือโพสต์อะไรก็แล้วแต่ คนเดิมๆมักจะเห็นนะครับ ถ้าเราพูดถึงค่าเฉลี่ยเนาะนะครับคุณอาจจะ เป็นคนธรรมดาคนปกตินะครับไม่ได้เป็นคนดังนะคนเดิมๆจะเห็นนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะขายนะครับเราจะทำยังไงนะครับ ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ คนเนี่ยส่วนใหญ่คือเข้าใจผิดนะฮะทุกคนคิดว่าการขายคือการบรรยาย การขายคือการเอาสินค้ายกไปนะครับ ซึ่งจริงไม่จริงนะฮะการขายจะเป็นการแค่พูดได้ว่านะครับเฮ้ยมึงร้านนี้แม่งอร่อยกูไปแดกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมึงไปไหมนี่คือการขายเหมือนกันถามว่ามี detail product ไหมไม่มีนะครับแต่มันเชิญชวนนะฮะดังนั้นเวลาเราขายของเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องโพสต์ product เลยก็ได้ คุณขายได้ คุณไม่จำเป็นต้องบอก detail สินค้าคุณขายได้นะครับคือเวลาแบบเพื่อนในเฟซเราเนี่ยสิ่งที่เขาอยากเห็นที่สุดคือชีวิตเราหน้าเรานะครับ ไม่รู้ว่าแฟนเราลูกหมาอะไรเงี้ยนะครับเขาอยากเห็นส่วนที่มันเป็นของเรานะฮะมากกว่าจะเป็นสินค้านะครับนั้นเวลาเราโพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องขายทุกรอบ นะฮะเราด้วยนิสัย Facebook ถ้าคุณยิ่งแบบขายของบ่อยๆนะฮะมันจะมีคนเดิมๆเห็น คนใหม่ๆมันจะไม่เห็นเลย นะครับเพราะว่าไอ้คน เดิมๆที่มันดูด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่า Facebook เนี่ยนะครับจะตีคะแนนคุณว่าคุณขายของบ่อยและขายของไม่น่าสนใจนะครับคนเดิมๆเห็นแต่คนใหม่ๆไม่เห็นนะฮะมันก็จะเห็นแค่คนกลุ่มนั้นนะฮะทีเนี้ยเนี่ยนะครับถ้าจะทำยังไงนะครับเวลาคุณจะขายนะครับผมแนะนำว่าให้คุณขายผลลัพธ์หรือขายรูปไม่ใช่ detail นะครับอะไรก็ตามที่ใส่ detail มันจะเหมือนกันขายของเสมอเลยคุณใส่ไปราคานู่นนี่นั่นติดต่อที่ไหนคุณแค่เขียนว่าติดต่อที่ไหนนะ มันเหมือนคนโฆษณาให้เพื่อนทันทีเลยแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำนะครับดังนั้นแบบเวลาคุณเขียน detail เขียนอะไรเยอะแบบนี้มันจะดูแบบเหมือนขายของแล้วก็คนตามเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ยแบบมันไม่จริงอ่ะมันดูปลอมเขาจะมีเกราะมีกำแพงป้องกันนะครับดังนั้นนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องตั้งใจขายทุกโพสต์แต่เป็นการไล่นะฮะไล่ก็ผมเรียกว่าบิวแล้วกันนะจะเข้าใจง่ายกว่าเป็นการบิวฮะค่อยๆทำให้คนที่ เป็นกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับในเฟซคุณนะ เขาค่อยๆสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเวลาโพสนะฮะเราอาจจะหวังผลนะครับเราวางเลยว่าใน แคมเปญเนี่ยนะเราเรียกแคมเปญอาจจะใหญ่ไปนิดนึงเรียกว่าในจุดในเป้าการขายด้วยกันเป้าการขายของรอบนี้เราจะโพสต์ประมาณ7โพสต์นะครับซึ่งเราจะหวังผลที่โพสต์5โพสต์6โพสต์7นะครับโพสต์1โพสต์2โพสต์3โพสต์4เนี่ยมันเป็นโพสต์ที่เราเน้นกระตุ้นให้คนแบบสนใจอยากรู้ว่าเฮ้ยมันขายอะไรวะนะครับแล้วมันไม่บอกกูสักทีก็ตามไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างฮะนะครับมุดคุณเปิดมารอบแรกเปิดมาแบบโพสต์แรกเลย กินไปแค่3วัน ลูกค้าบอกสิวเริ่มแห้งแล้ว คุณไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรคุณไม่ต้องบอกว่าเขากินอะไรไม่ต้องบอกว่าเขากินยังไง คนไม่สนใจกินอะไรวะนะครับแล้วแบบยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณให้ข้อมูลที่เขาอยากรู้แต่คุณไม่เฉลยคนแม่งจะยิ่งสนใจนะครับ ถัดไปนะฮะ โพสต์ถัดมาคุณอาจจะสัก2ชั่วโมงว่าไป1ชั่วโมงแล้วไปนะครับ คุณพิมพ์ไปลูกค้าบอกกินง่าย ไม่รู้สึกเหมือนกินปลาเค็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นการแบบ บอกว่าเอ้ยถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นอะไรเงี้ยอาจจะมีกลิ่นเหม็นนะครับมีของแบบ material แบบที่มันแบบมีกลิ่นอย่างเงี้ยทำให้ตัว product เนี่ยมันมีกลิ่นไปด้วยนะครับคุณไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไรนะครับคุณพูดแค่นี้นะครับต่อไปบอกว่าเฮ้ยละลาย สูตรนี้เป็นสูตรที่ละลายในง่ายในน้ำเย็นมากนะครับไม่ต้องกิน นะครับแบบไม่อร่อยไม่ต้องกินแบบที่มันแบบไม่เย็นเนี่ยแบบแม่งจะอากาศเมืองไทยก็ร้อนถูกไหมฮะนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกได้นะครับคือเรายังไม่เคยเฉลยเลยว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าลูกค้าแบบเฮ้ยแม่งขายอะไรวะไม่บอกกูสักทีเขาก็จะยิ่งตามนะครับคุณโพสไปอีกสินค้าตัวนี้คิดมาดีมากวัตถุดิบ สูตรเหมาะกับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบโพสต์ถัดไปเนี่ยคุณค่อยขายคุณค่อยบอกว่ามันคืออะไรนะครับนะถ้าแบบ คุณอยากจะรวบยอดแล้วคุณบอกงี้พรุ่งนี้มีโปรโมชั่น วันสุดท้ายแล้วนะโปรเนี้ยมี1ปีมีครั้งเดียว นะครับผมมั่นใจว่ามีคนจำนวนหนึ่งอะถ้าคุณไล่มาดีนะมันจะมีคนที่ซื้อทันทีแน่นอน 100% แล้วจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปซื้อวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นพรุ่งนี้คุณดักอีกนะครับคุณก็ดักอีกว่านะครับโปรนี้ คนซื้อไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมีจำนวนยอดซื้อสั่งซื้อมากขึ้นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นว่ากันไปโปรมันคุ้มยังไงนะครับคุณตอบอีกวันอีกรอบหนึ่งนะครับในวันถัดไปอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นแบบการโพสเนี่ย มันเป็นการวางแผนนะฮะ การวางแผนการไล่นะฮะว่าคุณจะพูดว่าคุณขายดีไม่ว่าคุณจะพูดว่าสินค้าคุณมันดีนะครับคุณไม่จำเป็นต้องขายทุกโพสต์ไม่ต้องมีรูปสินค้าทุกโพสต์นะครับเน้นรูปตัวเองเน้นรูปรีวิวลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันดู Impact กับลูกค้ามากกว่าที่มันจะให้ลูกค้าไปจำ detail หรือแม้แต่รูปสินค้านะครับจริงๆลูกค้าอยากซื้อผลลัพธ์เขาไม่ได้อยากซื้อสินค้าคุณนะฮะเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะฮะโพสต์ยังไงให้ขายดีนะครับก็ รวบรัดรวดเร็วนะฮะประมาณเวลาสัก6 นาทีรวดเร็วมากทำไมเร็วขนาดนี้เนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่าเป็นพอดแคสต์ที่เร็วแล้วกันนะฮะเมื่อวานรอสัก18 นาทีนะครับใครดูใน YouTube นะฮะ Subscribe ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับใครดูใน Facebook นะฮะกลับมาแชร์ผมด้วยนะครับก็ติดตามพอดแคสต์หน้าๆนะครับใน YouTube แล้วก็ Fanpage ของผมนะครับเนาะไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ